สวัสดีครับ วันนี้เราดีใจมากเลยครับ
ใช
พอ่ดีล้างถ้วยอยู่ข้างนอกบ้าน นี่เรามีตัวนี้หาดูได้ยากมากเลยนะเนี่ย ดูสิปากกาเขาเรียกว่าอะไรลูก
ใช่ ที่จะไม่รู้จักดี
แต่ที่ไม่รู้จักดี
มันชื่ออะไรลูก เอาดูดีๆดูดีจับดีๆนะครับ จับดีๆ มันอยู่ในนี้ มันอยู่ในแก้วนี้
ใช่
โอเค มันอยู่ในแก้วนี้ไง เขาเรียกว่าอะไรครับ
เอาแมงสาบปิง
แมลงสาบเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
แมงสาบปิง
แมลงสาบปิง มันคืออะไรครับ โห
นี่คือแมงสาบ
คำศัพท์ใหม่ๆมาจากออกัสเพียบเลยเนี่ยมาขอดีดิขอดูหน่อย
มันไม่มีไฟ
มาขอดีดิขอดูหน่อยครับ โอเคให้
มันไม่มีไฟ
นี่ทุกคนเห็นไหม
อืมไม่
ใครเห็นไหมเนี่ย มันเป็นแมลง
นี่ต้องถ่าย
นี่นี่ต้องถ่ายตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นี่ตรงนี้
คน
มันไม่มีไฟ
อ้าวไฟมันดับแล้วอ่ะ
เขาเรียกหิ่งห้อยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ปิดไฟดีกว่า ปิดไฟตรงนี้ โอเค
เฮ้ยไฟมันดับแล้วจริง
ไม่ มัน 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 มันมีไฟอยู่ครับ อ่ะ เดี๋ยวนี้ปิดไฟนะ นี่ไงทุกคน เห็นไหม
อ่า
นี่ไง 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 นี่ไง
อันนี้ก็แสง
นี่ไง แวบแวบเลย นี่มันอยู่ตรงนี้ไง ไฟมันแวบแวบเลย อ่ะ เปิดไฟดีกว่า
เปิดไฟ
โอเค
เปิดไฟโอเค
เห็นไหมฮะเห็นไหมครับ
เห็นอะเอาไปเลี้ยงอะ
เห็นไหม เห็นไหม คือ เอ้ยเฮ้ย มันจะบินแล้ว มันจะบินแล้ว ปิดไว้ ปิดไว้
เอาปิดไว้ปิดไว้อ่านั่นอ่ะมันตาย
ไม่ตายครับ ไม่ตาย นี่ไง นี่ไง มัน มันจะบินแล้ว นี่เราต้องดูครับ นี่ โห นี่เพิ่งเห็นหิ่งห้อยแบบว่า ตัวใกล้ๆแบบว่าเป็นๆอย่างเงี้ยฮะ นี่ มันมี มันมีไฟอยู่ข้างหลังเนี่ยกระพริบกระพริบ เฮ้ย มันไปไหนแล้ว เฮ้ย อยู่นี่ อยู่นี่ มันมีเอา มันมีเอาอะไรมาปิดให้หน่อย มันจะบินขึ้นมาแล้ว ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าคือหิ่งห้อยในกรุงเทพอ่ะ
เอาปิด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 
คือ หิ่งห้อยในกรุงเทพเราจะเห็น เราจะหาแบบว่ายากมาก แต่ว่าครั้งนี้เราเจอมัน พอดีล้างจานอยู่ข้างนอกก็เลยเจอนะครับ นี่
ปิดไว้ปิดไว้จะมันบิน
ๆอ้าวอ้าว
นั่นไงปีนไปแล้ว
อ้าว
อ้าว
หาย
หายเลย
หายเลย
วันนี้เราตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะว่า
ใช่ครับเจอหิ่งห้อย
ตอนเนี้ย ใช่ วันนี้ที่บ้านเรามีหิ่งห้อยด้วย
เจอหิ่งห้อยเยอะมากเยอะมาก
เราไม่คิดว่าในบ้านเราอ่ะ ที่บ้านเราจะมีหิ่งห้อย
เราอะ เออหิ่งห้อยเยอะมาก
ตอนนี้ เราเราดับไฟก่อนนะครับเพราะว่า
นั่นไง
เราจะได้เห็นตัวหิ่งห้อยอยู่ไหน
มันต้องนู้นไง
เดี๋ยวเราเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ครับอุ้ยนี่ไง
เมื่อกี้ก็เห็นมันตรงนู้นอะ
อุ้ยเพื่อนๆเห็นป่ะครับ ไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นเปล่านะนี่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 อยู่นี่เลย ถ่ายไปใกล้เลย
ไปข้างบนนะ
เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมฮะ โอเคเมื่อกี้ออกัสเห็นหิ่งห้อยไหมครับ
เห็นนะครับ
นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับที่ออกัสเห็นหิ่งห้อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ นี่บ้านเรามีหิ่งห้อยให้ดูด้วย
เยอะมากเลย แต่ ข้างบนก็มี เฮ้ยแค่
ไม่ใช่ครับข้างบนน่าจะข้างบนนู้นน่าจะเป็นดาวลูก ตรงนั้นจะเป็นดาว
เฮ้ยตรงนู้นก็มีอาทิตย์นะ
ไม่ใช่นั่นคือ อันนั้นคืออีเกิ้งครับอีเกิ้งสวยมากเลยตื่นเต้นมากเลยครับนี่
ใช่ตื่นเต้นมาก
เรามีหิ่งห้อยมาอยู่ที่บ้านเราเลยเนี่ย
ใช่ครับเยอะมากแต่ที่นี่จะมีฉีกินกินอ้อยเยอะ
ใช่ ผีจะมากินหิ่งห้อยอะไรล่ะครับไม่มีหรอก ใช่ สุดยอดเลย
อุ้ยนั่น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 มีแต่อีก นั่นนั่นนั่น
ใช่โอ้ยมันชัดมากเลยนะเนี่ย
ใช่มันชัดมาก
ใช่มันชัดมากเลยครับ เนี่ยแวบแวบแวบเลยอะชัดมากเลย น่าจะมีหลายตัวด้วยเนี่ย ทุกคนจะเห็นหรือเปล่า
นั่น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 
ใช่ไหมปกติเห็นใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
แล้วมันอยู่ตรงนั้นไม่ไปไม่ไปไหนเลยมันยังไม่บินไปไหนเลยลูก
ใช่ แต่ถ้ามันไปแล้วมันไม่มีอดเลยอ่ะ
อุ้ย ใช่ครับนี่สุดยอดเลยเรา
ใช่
เห็นหิ่งห้อย อันแรกเลยสุดยอดจริงๆอุ้ยทำไมเหงื่อออกครับ
แต่ตอนนี้ก็เหงื่อออกแล้วอ่ะ ก็กระตูเยอะอ่ะก็ก็เลยเหงื่อออก
อ๋อ
อยู่ตรงนี้
ใช่ครับเพราะว่าธรรมชาติของเขาอ่ะอุ้ยนั่นไง นู่นนู่นนู่น
เหรอ
อยู่ข้างในครับอยู่ข้างในนู่นนู่นอยู่ข้างในแต่ว่าไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะ อยู่
เดี๋ยวมันก็ออกมาตรงนี้เห็น
ใช่ใช่แต่ว่าสายสายแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เห็นครับเพราะว่าแต่ว่าไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่าแต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเรามีอยู่ใกล้ๆตัวหนึ่งเนี่ยกล้องจับได้อยู่
อีกตัวนึงอ่ะมันบินอยู่ตรง มันบินอยู่
ใช่ครับ ใช่แล้วมันก็บินขึ้นไปไหนก็ไม่รู้ครับ
มันบินไปหา อันนั้นหรือเปล่าน่ะ
ไม่ใช่อันนั้นมันพระจันทร์
มันบินไปหาอาจารย์แน่ๆเลย
อุ้ยบินไปหาพระจันทร์เลยเหรอ มันน่าจะขึ้นสูงขนาดนั้นพระจันทร์อยู่ใกล้มากเลยนะครับ มันอยู่ไกลมากๆเลยพระจันทร์
ใช่ แต่
นั่นไง นั่นไงแวบๆแวบๆอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่า มันมันจะเป็นแวบๆทีเดียวแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่ามานะมาบ่อยๆ โอเคครับ
ตอนนี้ยุงจัดถึงครับ
ตอนนี้ยุงกัดแล้วเราเดี๋ยวเราเข้าบ้านดีกว่า
ใช่
บอกว่าวันนี้เราภารกิจเราสำเร็จเราเห็น
ใช่
เราเห็น
หิ่งห้อย
หิ่งห้อยแล้วโอ้ต่อไปเนี่ยออกัสจะเห็นหิ่งห้อยยากมาก
ใช่
เข้าใจไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จับให้ออกัสดูแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
หิ่งห้อยตัวเป็นๆเลย
ใช่
ใช่ครับเมื่อคืนมันจะเป็นวิดีโอที่ต่อจากวิดีโอนี้เลยเพราะว่าแต่ว่าแต่ว่าเมื่อคืนเมื่อคืนมันมันบินหนีไปก่อน
แต่ดีจะแบบไหน
ใช่ไหมครับ เมื่อคืนบินหนีไปก่อนแต่ว่าวันนี้เราเห็นเต็มๆเลย
ใช่แต่วันนี้มันเจอแค่อันเดียว
อุ้ยมันไม่ใช่วันนี้เราเจอสามตัว
สามตัว
ใช่วันนี้เราเจอสามตัวเลยแต่ว่า
แต่มืดเราอะ
ใช่มันมืดไปครับมันอยู่ข้างใน
ออกไม่ได้แล้วแต่ว่าตอนมืดเราอะ
ใช่
มาตกตรงนู้นไอ้ก็แต่ที่ล้างจานอยู่แต่ที่จับมันเบียดไหนอะ
ใช่ครับ
จับมันแบบไหน
<laughs> โอเค เมื่อคืนเดี๋ยวเอาแก้วจับไง
เนาะ
ใช่ครับ มันอยู่ในแก้ว
เหรอ
ใช่ครับ โอเค วันนี้ภารกิจสำเร็จ เราเห็นหิ่งห้อย แล้วสุดยอด
มันอยู่ตรงไหนนะหิ่งห้อยอ่ะ
หิ่งห้อยก็อยู่ในป่าครับ
เหรอ
หิ่งห้อยจะอยู่ อุ้ย ยุงเยอะไป เข้าบ้านดีกว่า ยุงเยอะแล้วครับ
ใช่
ไป โอเค ภารกิจเราสำเร็จแล้ว
ใช่
แล้วก็เราก็ดูหิ่งห้อยสำเร็จแล้ว โอเคครับ
ใช่
วันนี้เรา
ขึ้นบิน
หิ่งห้อยเป็นตัว
ใช่ครับ
หิ่งห้อยเป็นตัวยังไงครับ
ตัวที่มันบินบินบินมันมีไฟ
หิ่งห้อยเป็นตัวที่บินแล้วมีไฟใช่ไหมครับ โอเค วันนี้ภารกิจเราสำเร็จแล้ว
ใช
ฝากให้เพื่อนๆติดตามช่อง
่ ก็
August
ก็ ซีรีส์สตอรี่
PTN Story ด้วยนะครับ โอเค วันนี้เรา bye bye ลาไปก่อนครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บาย
ย
บ๊ายบาย
ไป
ไป